ที่ร้านโต๊ะอาหารถนนริมคลองสมทวิน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม นายพีระพันลูกเท้า เจ้าของร้านอาหารพร้อมด้วยภรรยา และลูกน้องเร่งจัดทำข้าวกล่อง พร้อมหน้ากากอนามัย ปลาร้าบอง มะม่วง และข้าวสารจำนวน สองร้อย ชุด แจกประชาชนชาวมหาสารคาม ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตกงาน ว่างงาน ไม่มีรายได้ โดยทำอาหารตั้งแต่เช้าตรู่และแจกในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าสิ่งของจะหมด ซึ่งมีประชาชนเดินทางมารอรับอาหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางร้านได้จัดเจลล้างมือและเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นายพีระพันลูกเท้า เจ้าของร้านเปิดเผยว่า ร้านตนก็ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ซึ่งทางราชการห้ามไม่ให้ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารในร้าน แต่ลูกค้าสามารถนำอาหารกลับไปรับประทานที่บ้านได้ ซึ่งทำให้รายได้ลดลงกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ก็ไม่ย่อท้อ ทำได้แค่เพียงสู้ต่อไป วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานตนและภรรยา เลยปรึกษากันว่าอยากทำบุญ ซึ่งปกติก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว วันก่อนเห็นมีคนโพสต์ในเฟซบุ๊กว่ามีที่ไหนแจกข้าวฟรีบ้าง ตอนนี้ตกงาน เมื่อเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจ เราคิดว่าเราลำบากแล้ว ยังมีคนลำบากกว่าเรา ทางร้านโต๊ะอาหารจึงได้ทำอาหารแจกประชาชนที่ได้รับผลกระทบตกงาน ว่างงานดังกล่าว โดยทำข้าวกล่องเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาว และข้าวขาหมู พร้อมหน้ากากอนามัย ปลาร้าบอง มะม่วง และข้าวสารขนาดหนึ่งมื้อจำนวน สองร้อย ชุด แจกประชาชน เมื่อประชาชนเดินทางมารับ และกล่าวขอบคุณ ตนรู้สึกซาบซึ้งใจ และเห็นคนมหาสารคามยิ้มได้
ให้กับ ให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามใช่ไหมครับก็จริงๆแล้ววันนี้คือต้องเท้าความนิดนึงก็คือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานผมกับภรรยาแล้วก็เคยคุยกันไว้ ว่าอยากจะทำบุญนะฮะแล้วก็คืนก่อนนี้ก็เห็นมีคนมาโพสต์ในในกลุ่ม Facebook ของคนมหาสารคามว่าที่ไหนเขามีแจกข้าวฟรีไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็คือก็เลยแบบอ่านข่าวแล้วสะเทือนใจ <laughs> ก็เลยเราก็คิดว่าเราลำบากอยู่แต่ก็คิดว่ามีคนลำบากกว่าเรา นะฮะเราก็เลยคิดว่าเราทำบุญอย่างนี้ดีกว่านะช่วยเหลือพี่น้องที่เขาเดือดร้อนนะพอที่จะช่วยได้ก็ก็ทำตามกำลังที่มีแล้วก็มีผู้ร่วมบุญด้วยในวันนี้ครับหลายคนเหมือนกันครับผม
ครับผมอย่างวันนี้เราแจกอะไรบ้างครับผม
วันนี้ก็จะมีนะครับมีข้าวกะเพราไข่ดาวแล้วก็ข้าวขาหมูนะครับแล้วก็ มีหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ข้าวสารมีแจ่วบองนะครับให้เผื่อหุงข้าวแล้วทานกับแจ่วบองอะไรเงี้ยครับ
อย่างร้านเรานี่ได้รับผลกระทบไหมครับพี่
มันได้รับแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือลูกค้าเข้ามาทานไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ แต่ก็เราก็ delivery เอานะครับ ก็คือรายได้ก็จะไม่ไม่ได้เหมือนตอนที่เราเปิดร้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีภาระเรื่องของลูกจ้าง ซึ่ง จะเลิกจ้างเขาก็สงสารเขา เขาจะอยู่จะกินยังไง นะ ก็เลยตัดสินใจก็เนี่ยแหละครับ ก็ต้องเข้าเนื้อก็ต้องเข้า เขาว่ากันไปแล้วนะครับ <laughs> ก็อดทนครับ
ด้านคนที่มารับสิ่งของเปิดเผยว่า ตนรู้สึกดีใจและขอบคุณเจ้าของร้านที่ทำอาหารแจกในวันนี้ ทำให้ตนอิ่มไปหนึ่งมื้อ ที่ผ่านมาตนทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากเกิดโรคโควิด สิบเก้า ก็ได้ตกงาน ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านหาอาหารตามธรรมชาติขาย พอได้เงินมาซื้ออาหารบ้าง แต่ก็ไม่เพียงพอ ได้แต่รอว่าเมื่อไรโรคโควิด สิบเก้า จะหายไป จะได้กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ก็รู้สึกดีใจครับผม
อ๋อเราเราได้รับผลกระทบแบบนี้ยังไงบ้างครับพี่
ใจ ก็รับผลกระทบ ก็ก็เยอะอยู่ครับผม หลายเรื่องครับ ทุกวันนี้ก็ ออกทำมาหากินครับ
เราไม่ได้ไปทำงานเลยใช่ไหม
หา ไม่ไม่ครับไม่ได้
ปกติทำงานอะไรครับ
ทุกวันนี้ก็ไปหาผึ้งหามิ้มหาอะไรนี่แหละครับ
เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
ไข่มดแดง ก่อนนี้ก็อยู่ตามร้านอาหารครับ
อ๋อมาตอนนี้ตกงานก็กลับไป
ใช่
กลับไปที่บ้านหาอาหารที่บ้าน
ใช่ครับ